ทำทานให้คนยากไร้หน่อยนะคะ ฉันหิวข้าวมากเลยอ่ะ ไม่กินอะไรมาหลายวันแล้ว ช่วยกันหน่อยนะคะทำบุญหน่อยค่ะ
คุณคะ นี่ คุณตาบอดจริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ ฉันตาบอดมาตั้งแต่กำเนิดเลย มองอะไรไม่เห็นเลยค่ะ
น่าสงสารจังเลยอะค่ะ เอาเงินนี่ไว้กินข้าวนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ แก้ม คนนี้ไม่ผ่านอะ แก้มหลบเร็วมาแล้ว ทำบุญทำทานหน่อยนะคะ
เออนั่นแหละเพื่อนตามที่กูบอกเป๊ะเลย
ไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วค่ะ
เฮ้ย
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยหน่อยนะคะ
เฮ้ย ไอ้นี่มันกุชชี่แท้เลยนี่หว่า
อะไรเหรอคะคุณ
เฮ้ยอย่ามาแตะต้องตัวนายสกปรก ไม่ได้เอาอะไรไปนะ เฮ้ยเพื่อน โคตรโชคดีเลยว่ะกูได้ของฟรีด้วย
แก้ม คนนี้ก็ไม่ผ่านอ่ะ คนเราทำไมถึงเห็นแก่ได้กันจังเลย เหลืออีกคนนึงแล้วใช่ไหม ค่ะ เข้ามาแล้ว ทำบุญทำทานให้คนยากไร้หน่อยนะคะ ฉันหิวข้าวอ่ะ หิวข้าวมากๆเลยค่ะ
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
ช่วยหน่อยนะคะ
คุณครับ ดูเหมือนจะมีคนใจดีซื้อโทรศัพท์ iPhone ให้คุณนะครับ
จริงเหรอคะคุณ มันใช่ของฉันจริงๆเหรอคะ หรือว่าเขาให้ผิดคนหรือเปล่าอ่ะ ฉันตาบอดอ่ะ ฉันจะใช้ยังไง
ผมพูดจริงๆครับ ก็โทรศัพท์นี่มันวางอยู่ต่อหน้าคุณ ถ้าไม่ใช่ของคุณแล้วจะเป็นของใครล่ะ หรือว่าถ้าคุณใช้ไม่ได้เนี่ย คุณก็ไปแลกเป็นเงินก็ได้นะ เครื่องนี้น่าจะได้หลายตังค์อยู่อะ คุณจับไว้ดีๆนะครับ วันนี้คุณโชคดีมากเลย ขอตัวนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ คนดีๆก็ยังมีอยู่นะเนี่ย คนนี้ผ่านนะแก้ม
ขอโทษนะครับ รอสัมภาษณ์งานใช่ไหมครับ
ใช่
สวัสดีค่ะทุกคน ระหว่างที่รอสัมภาษณ์เนี่ย ทางเราได้เตรียมอาหารว่างให้รับประทาน เชิญตามสบายเลยค่ะ
อุ๊ย ขอบคุณนะคะ
ไหนดูซิมีอะไรน่ากินบ้างเนี่ยโอ้
เอานะ อันนี้แหละแม่
อืม
นี่นางแม่บ้านแกมาทำอะไรตรงนี้ฮะตรงนี้มันที่ของผู้ฉันจ้ะแม่บ้านอย่างแกไม่มีสิทธิ์ไปไกลๆนู่น
นี่ถ้าว่างเนี่ยก็ไปถูพื้นนู่นอยู่ตรงนี้มาขวางหูขวางตา
คุณครับ พูดจาดีๆกันก็ได้นะครับเขาอาจจะแค่หิวเฉยๆก็ได้ นี่ในส่วนของผมครับกินได้เต็มที่เลยนะ
ขอบคุณนะคะ
การสัมภาษณ์ของเราพร้อมแล้วนะคะเชิญตามฉันมาได้เลยค่ะ ทางเราเนี่ยได้อ่านประวัติของทุกคนแล้วนะคะ เลยตัดสินใจจ้างทุกคนเข้ามาทำงานค่ะ
จริงเหรอคะ แล้วนี่มันกล่องอะไรอะคะ
ในแต่ละกล่องเนี่ยจะมีหน้าที่และความรับผิดชอบแตกต่างกันไปลองเปิดดูสิคะ คุณเปาคุณจะได้เดินทางรอบโลกเพื่อเป็นตัวแทนของบริษัทเราไปติดต่อธุรกิจ ส่วนคุณบอสคุณจะได้ดูแลเกี่ยวกับการขนส่งสินค้า และคุณเฟิร์น ดูแลหมาจรจัดหน้าบริษัทค่ะ
อะไรนะคะฉันไม่ทำหรอกนะคะหมาพวกนั้นน่ะสกปรกจะตายอะฉันก็อยากไปเที่ยวรอบโลกเหมือนคนอื่นเขาบ้างอะค่ะ เอามันนี่เลยทำแบบนี้มันไม่ยุติธรรมถ้าจะ
ปล่อย ปล่อยปล่อยเฮ้ยไม่เห็นเป็นผู้หญิงแล้วตบไปละ
นี่พวกคุณครับ ช่วยมีสติกันนิดนึงนะครับทุกคนได้ทำงานก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอครับ
แล้วนายจะมาแลกกับฉันไหมล่ะ
ก็ได้ครับ
นี่คุณคะฉันถามคุณจริงๆเถอะนะคะคุณจะรับคนแบบนี้เข้าทำงานเหรอ
ผมเชื่อนะครับไม่ว่าจะตำแหน่งอะไรถ้าเราทำเต็มที่เดี๋ยวสิ่งดีๆก็เข้ามาเองแหละครับ
มึงต้องหล่อแน่ๆเลยวะ
เอาละค่ะฉันคิดว่าทุกคนเนี่ยเข้าใจแล้วนะคะว่าหน้าที่ของแต่ละคนคืออะไรแต่ฉันมีเซอร์ไพรส์พวกคุณอีกอย่างหนึ่ง เชิญดูใต้กล่องค่ะ
คุณไม่ผ่านเฮ้ยได้ไงเนี่ย
ก็แกมันกระจอกไง คุณไม่ผ่าน
ยินดีที่ได้ร่วมงาน
คุณ ผมจำคุณได้
นี่มันอะไรกันเนี่ยตอนนี้ฉันงงไปหมดแล้วอะค่ะ
จะงงอะไรอีกอะก็หมายความว่าพวกคุณสองคนเนี่ยไม่ผ่านการสัมภาษณ์งานไง คนเดียวที่ผ่านก็คือคุณบอส คุณเฟิร์นคะ ฉันจะบอกอะไรให้นะคะไอ้เงินที่คุณหยิบไปเนี่ยมันเป็นแค่แบงค์ปลอม ส่วนนาฬิกาเรือนเนี้ยก็ก๊อปเกรดเอจากตลาดนัดเลยนะ ความจริงทุกวันเนี้ยคนเก่งหาง่ายมากเลยเยอะแยะเต็มไปหมด แต่คนเก่งที่ซื่อสัตย์เนี่ยหายากมากและตำแหน่งที่ฉันรับสมัครเนี่ยฉันก็ต้องการคนเก่งที่ซื่อสัตย์ไม่ใช่เก่งอย่างเดียว ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะคะคุณบอส
ยินดีครับ ขอบคุณมากนะครับ
คุณคะ ฉันขอโทษนะคะ ฉันขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมอะคือฉันมีแม่แล้วก็มีลูกที่ต้องเลี้ยงอีกอะค่ะ
คุณไม่ต้องห่วงนะคะ คุณเฟิร์น ฉันมีงานสบายๆมาแนะนำคุณค่ะ งานสบายๆนั่งเฉยๆก็ได้เงิน
ทำบุญทำทาน
ส่วนคุณเนี่ย ก็ไปเช็ดกระจกกับทำความสะอาดห้องน้ำด้วยนะคะ